อ่ะจากหนุ่มๆหล่อๆพระเอกทั้งหลายนะคะ มาที่หนุ่มคนนี้บ้างดีกว่า
ค่ะ
นักร้องหนุ่มสุดฮอตอย่างโตโน่ภาคินนะคะ
อ่ะ
ซึ่งเราเองเนี่ยก็คงได้เห็นภาพล่าสุด ก็เป็นภาพที่โอ้โหโตโน่มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
อะยังไง
คือปกติแค่ถอดเสื้อก็พอสมควรอยู่แล้ว แต่ว่าล่าสุดที่กระโดดลงสระน้ำอะ
ค่ะ เออ
จำได้ไหม
ค่ะ
คือหลายคนต้องบอกว่าโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ แล้วก็บางคนก็เสียดายแล้วมะอาวุธคู่กายนั่นก็คือไมค์เพราะนักร้องเขาต้องใช้ไมค์แบบ
ใช่ใช่
ที่คุณภาพสูงๆ ซึ่งแน่นอนว่าราคามันก็แพงนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดโตโน่มาอวดไมค์ตัวใหม่ ราคาไม่ธรรมดาเลยค่ะ เพราะว่า 300,000 เน็ตๆนะคะ
โอ้โห
หลังคลิปเนี่ยสุดพีคที่กระโดดลงน้ำแล้วก็ถือไมค์ลงไปด้วยจนหลายคนบอกว่าไม่ไม่ไม่
ค่ะ อื
<laughs> โตโน่เป็นอะไรไม่เท่าไหร่แต่ไมค์อ่ะจะพังไหม
ม ไม่จะเป็น <laughs> ค่ะ
เนี่ยเรียกว่าเป็นกระแสที่ดังชั่วข้ามคืนเลยนะคะจนหลายคนก็ออกมา cover ตามกันมากมายเลยทีเดียวหลังจากที่โตโน่ร้องเพลงอยู่บนเวทีอยู่ดีๆก็กระโดดลงมาที่สระว่ายน้ำเฉยเลยแต่ไม่ได้ลงธรรมดาเพราะว่าถือไมค์ลงมาด้วยล่าสุดโตโน่ก็ได้โพสต์อวดภาพโฉมไมค์ตัวใหม่พร้อมกับข้อความว่ามาลองอาวุธใหม่ของปีศาจกันมันมีชื่อว่า
อืม
KSM11
อืม
# คณะวงดนตรีโตโน่ and the Dust ด้านแฟนคลับที่เข้าไปชมติดขอบเวทีก็โพสต์คลิปหนุ่มโตโน่พร้อมกับข้อความว่าโชว์ไมค์ตัวใหม่
อืม
300,000 บาท #โตโน่ #หมูโตโน่29 นะคะโดยในคลิปโตโน่กำลังอวดไมค์ให้แฟนคลับดูด้วยท่าทางที่น่ารักเหมือนเด็กเห่อของเล่นใหม่อ่ะ เอามาดูเนี่ย
อื ม
ไมค์ตัวใหม่นะอันนี้เขาเพิ่งถอยมาอย่างงู้นอย่างนี้แฟนคลับก็เอ็นดูในความขี้เห่อขี้อวดของโตโน่
ค่ะ เออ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  อืม <laughs> ก็เห็นกลัวว่าแบบไมค์ตัวนั้นมันพังไปแล้วไงอัปเดตไมค์ตัวใหม่แค่นั้นเอง
เพราะฉะนั้นน่ะก็ไม่ต้องกระโดดน้ำบ่อยๆ
<laughs> ไม่ต้องกระโดดนะ
มันจะต้องซื้อทีละ 300,000 300,000 มันก็จะเป็นเงินที่ลูกค้าจ้างเราก็หมดไปกับไมค์แล้ว
เดี๋ยวนี้ก็เป็นกระแสเนาะคุณโตโน่เขาทำอะไรก็แบบว่าเป็นกระแสไปหมดท่าเต้นเอ่ยกระแสกระโดดน้องกระโดดน้ำก่อนหน้านี้ก็มีการแบบว่าพอกระโดดน้ำแฟนๆก็แบบมีแฮชแท็กไปถึงคุณแจ๊สชวนชื่นด้วยนะเพราะคุณแจ๊สเนี่ยชอบแบบมา cover คุณโตโน่ไงคุณแจ๊สบอกว่างานนี้ไม่เอานะคะไม่ต้องบอกให้ผมทำตาม
ยอมแพ้ยอมแพ้
<laughs> ยอมแพ้ไม่เอาไม่เอา challenge นี้นะคะอ่ะก็ติดตามกันได้แล้วกันนะคะความน่ารักแล้วก็คอนเสิร์ตเนาะคุณโตโน่สนุกสนานกันเลยทีเดียวค่ะ